Hi ladies and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วครับ กับเกม haikkyuu นะครับ ในเวอร์ชั่นของ อ่าตัวละครในอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่หัวโตเหมือนภาคก่อนนะครับ ก็ ผมชอบมากในภาคที่แล้ว แต่ว่าเสียดายครับ โทรศัพท์ตกน้ำก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลย ไอ ดี ก็เลยหายหมดเลยนะครับ ก็มา เอ้ากดยังไงอ่ะ เฮ้ย อ่านภาษาไม่ออก ทำไมเนี่ย เอ้า ไม่ใช่วันนี้เหรอ เฮ้ย จริงจัง อ๋อ โอ้โหตกใจหมด เอ้าใช้ไม่ได้ ต้องเป็นตัวอักษรยังไงอ่ะ ตัวอักษรธรรมดาเหรอ ตัวเล็กเหรอ Steam ครับ โอเค
バレー部へよみ合宿遠征が始まります。一緒に行ってみましょう。合宿遠
นี่ครับ โอ้โห
ガラスの
ผมอยากได้มานี่แหละ
行けば。
ไม่อยากได้หัวโตครับ มันไม่สมจริงนะครับ อืม ผมก็รู้อย่างสองคนนะครับ S ก็คือ เอ่อ Save Setting นะครับ แล้วก็ แอล ไอ คือ Library นะครับ แต่ตำแหน่งอื่นผมไม่รู้เลยนะครับ
私たちの
โอ้ ขนาดนี้เหรอ โคตรสมจริงอ่ะ
サーブスキルをパーフェクトゾーン。
เฮ้ยอ่ะ ขนาดนี้เหรอ เกาหลีทำได้ขนาดนี้เหรอ
サービスエース。
โอ้โห สุดจริงอ่ะ
相手がトスを上げているこのメンバー。ワンタッチ。レシーブを日向翔陽。
โอ้โห ถ้าเซิร์ฟ global กับเซิร์ฟญี่ปุ่นมาเนี่ยผมเล่นเลยเนี่ย
決まりました。
จริงจัง แต่ว่าตอนนั้นภาคหัวโตคือ อ่า ไม่ถึงสองเดือนนะครับ ก็ญี่ปุ่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็มาเลยนะครับ สุดจริงอ่ะ เยเช่ เฮ้ย perfect ว่ะเกมนี้ เป็นเกมวอลเล่ที่ perfect มากนะครับ จริงจัง เลยอะ
カラスの巨
แต่ภาษาอ่านไม่ออกเลย <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เกมมันดีอ่ะ ทำอะไรก็ดีหมดนะ ขอบอก
菅原と
ดูดิครับ โอ้โห จริงจัง โอ้
田中の
นี่ พี่โล้น What the fuck ไอ้ยา ชอบชอบชอบ เกมกีฬาที่ทำดี ขั้นหนึ่งเหมือนซูเปอร์สายครับ ที่ผมเล่นมานะ
田中の必殺技に日向翔陽。
โอ้ฮินาตะ เฮดเค อ้าว ออกอีกครับ
メンバーがボールタッチ、士気が満タンになるとチーム士気か。
ไอ้ย่า มีปลูกพลังด้วย อือหือ อย่างเท่อะ อันนี้ให้นะ ดันไหน ดัน สองสองนะครับ อือหือ เอาหนูดูเรื่องสาธุยัง นี่ต่อไปเกือบน่าจะเปิดกาชานะครับ
ガチャをタップ。
เช
一回ガチャを行ってみ
สิบใบดิ ใบเดียวไม่อยากลุ้นเลย
入部届。
เฮ้ยฮินาตะอือหือ
目の前に立ちはだかる
นี่การันตีแล้ว
高い高い壁。
เนี่ยการันตีดิ
その向こうはどんな長
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
今のし出場。まずはこれか実力。先ほどは今
อืม ภาพสวยจริงจังครับ
成長したばチームワークが大切な場。絆にはが楽器ま一気に攻めて。
落ち着いて、まずは一本切ってこう。
影山の。
โอ้โห ขนาดตีแป๊กนะนี่
さあ来い。
สมเป็นคู่แข่งที่หน้าตา ไม่ชื่ออะไรนะผมลืมละ
オーライ。オーライ。ワンタッチ。よこせ。
อือหือ
オーライ。
โอ้โห
よっしゃー。ナイス一本。
อื้อหือ โอ้โห
さあ来い。オーライ。ナイスレシーブ。
มีหน้าต่างเดียวครับ
よこせ。オーライ。マジか。
โอ้โห มาดูกันนะครับว่าแจกของ อุ้ย แจกของอยู่นะ
これそうだ。
สิบอันเลยเหรอ โอเค
チームのミッション
เลเวลหกแล้วครับ
スタートがまずはメンバー。
มาดูครับว่าจดหมายแจกอะไร
先ほどもらっ
อ๋อ กดเลยเหรอ
スタートガチャのじゅう、じゅっかいガチャをタップしてください。
โอ้ยให้สิบครั้งเลยเหรอ
じゅっかいガチャ。
เฮ้ย สีอย่างนี้ กระจอก
正直勝てる相手じゃないし。
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
勝とうとしなきゃ勝てない
เออาร์
よな。
แปด อาร์ ครับ เก้า
相手のブロック
ต่อไปเอส อาร์ ครับสุดท้ายตัวละสิบนะเอสอาร์ก่อนจ้ะ
いないも同然なのに。どんな時だろうと重要なのは目の前の一本だけだ。
เฮ้ยอันนี้คุ้นๆ แต่ผมก็ลืมชื่อแล้ว
結果確定を引き直しをタップするとガチャを。
แต่อยากได้ทีมพระเอกมากกว่านะ ทีมแมวก็โอเคนะ ลองก็ได้ครับเผื่อออกสองตัว กดเลยครับ
アイバリーエー見山。
เอ่อเนโกกาวะเนโกกาวะหรือเปล่านะทีมถ้าจะไม่ผิดนะ เฮ้ย หืมเดี๋ยวก่อนนะเนโกกาวะ ฟูลทีมไม่นะ คิตากาวะไดอิจิ ข้างตัวแรกอะไรนะ ยูกิเคทาเกะ อิตาจิโก เน น่าสนนะทีมนี้ เอาเอาครับเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ มี อืม ตัวไหนดีครับ อ๋อทีมนี้นะครับเนโกกาวะแหละผมว่า ไปครับ เพราะตัวเมื่อกี้ไม่มี เอส อาร์ นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้ตัวดี
試合をけ。
มาดูครับได้อะไรครับวันแรก ไม่ใช่วันแรกวันที่สองนี่ มันคืออะไร ไปดูครับแจกอะไรครับ แจกเยอะนะสิบใบเป็นยี่สิบใบนะครับ สองเฮ้ยสามสิบใบ เอาแล้วไงไปครับ กลัวที่ไหน
目の前に立ちはだかる高い高い壁。
หืมพันเลยเหรอ
その向こうはどんな眺めだろうか。
บ้าไปแล้ว
たかがブロック一本。たかがにじゅうごてん中のいってん。
อืม เอ๊ะมันลุ้นตัวไหนบ้างนี่
目の前に立ちはだかる
การาซึโค
高い高い壁。
ไม่ได้ต้อง ตัวนี้ก็ไม่เอาครับเพราะว่าไม่ได้เล่นทีมการาสึนะครับ ชิชิมาโนะชิมาโนะไปไปเลยครับ โอ้โหเกลือ
正直勝てる相手。
ข้ามเลยครับดูแล้วเกลือ ไปแล้วครับ สิบโล สิบโลครับ โอ้โห เกลือละ จริงจัง โลสุดท้าย โอ้โห เกลืออีกแล้ว
正直勝てる相手じゃ
โอ้โห ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ
どこにだって飛ぶ。
ครั้งหน้านะครับ ในเกมใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สิบสี่ นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ คนขึ้นติดตามมาคนหนึ่งผมก็รู้สึกดีใจมากครับ ทั้งวันเลย ผมก็จะบอกคนอื่นทั้งหมู่บ้านเลยว่า โอ้โห มีคนกดติดตามผมด้วย ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมต่อไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะ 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 วันนี้ก็สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย